เด็กหญิงตัวเล็กอุ้มแฝดสองนั่งร้องไห้ข้างถนน แต่สิ่งที่เธอพูดออกมาทำให้ชายในชุดสูทร้องไห้ไม่หยุด คุณคิดว่าเด็กตัวเล็กๆจะบอกอะไร เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความเศร้าความหวาดกลัวและความหวัง คุณจะอยู่กับพวกเขาจนจบไหม คลิกดูตอนนี้แล้วเตรียมใจให้พร้อมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เด็กหญิงตัวเล็กยืนอยู่ข้างถนน อุ้มแฝดสองไว้แน่นกับอก น้ำตาไหลเป็นทางบนแก้มเล็กๆของเธอ สายลมหนาวพัดผ่านเสียงใบไม้กระทบกันดังกรอบแกรบ รถแล่นผ่านทำให้เธอกระเสือกกระสนถอยไป เธอสั่นตัวและหอบหายใจไม่เป็นจังหวะ มือเล็กๆของเธอสั่นราวกับจะปล่อยเด็กทั้งสอง เสียงร้องไห้ของเด็กแฝดก้องอยู่ในหัวใจของคนที่เดินผ่านมา ชายในชุดสูทเดินเข้ามาช้าๆ สายตาเขาตกตะลึงเมื่อเห็นเด็กหญิงและเด็กทารก ทำไมพวกเขาอยู่ตรงนี้คนเดียว เขาก้าวใกล้ช้าๆพยายามไม่ให้เธอรู้สึกกลัว เด็กหญิงมองเขาด้วยดวงตาแดงก่ำ น้ำเสียงเธอสั่นแต่กลับชัดเจน ฉันไม่รู้จะไปไหน ชายในชุดสูทเงียบไปชั่วขณะ หัวใจเขาเจ็บร้าวกับความไร้ทางพึ่งพิง เด็กหญิงกอดแฝดแน่นขึ้นอีก และแล้วเธอพูดบางอย่างที่ทำให้เขาหยุดหายใจ อย่าทิ้งเราแม่บอกว่าใครก็ได้ที่ดีช่วยเรา ชายในชุดสูทก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาสั่นเมื่อจะเอื้อมไปจับมือเด็กหญิง เด็กหญิงสะดุ้งและกอดแฝดแน่นขึ้น สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้และฝุ่นละอองลอยวนรอบตัวพวกเขา เขาโน้มตัวลงต่ำกว่าเธอ พยายามทำเสียงอ่อนโยนที่สุด เธอชื่ออะไร เด็กหญิงเบิกตากว้างน้ำเสียงสั่น ฉันชื่อมิ้น นี่พี่ฝาแฝดของฉัน ฝาแฝดสองคนกระพริบตาน้ำตายังไหลไม่หยุด กลิ่นฝุ่นและความชื้นของถนนลอยเข้าจมูกชายหนุ่ม หัวใจเขาเหมือนถูกบีบรัด เขาไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี เด็กหญิงมิ้นก้มหน้ากดแก้มกับอกเด็กทารก เสียงหอบและน้ำตาของเธอก้องในหัวใจเขา ฉันหิวและหนาว ไม่มีใคร คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดเข้าอกเขา เขาอยากร้องไห้แต่ต้องพยายามเก็บน้ำตาไว้ ฝนเริ่มโปรยปรายลงมา ละอองน้ำเปียกเสื้อของเขา เด็กหญิงกอดแฝดแน่นขึ้นอีกครั้ง ร่างเล็กๆของเธอสั่นเหมือนใบไม้ในพายุ สายตาเธอจ้องมองเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว ช่วยเราหน่อย อย่าทิ้งเราเหมือนคนอื่น เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจน ชายในชุดสูททรุดตัวลงกับพื้นข้างเธอ น้ำตาไหลอาบแก้มเขาโดยไม่รู้ตัว เขากอดเด็กหญิงและเด็กทารกไว้แน่น หัวใจเหมือนถูกแผ่นหินกดทับ รอบตัวพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงฝน เสียงรถที่แล่นผ่านก็หายไปเหมือนอยู่ในโลกอีกใบหนึ่ง เด็กหญิงมิ้นก้มหน้ากอดเขาแน่นขึ้น สัญญาได้ไหมว่าจะไม่ปล่อยเราไป ชายหนุ่มพยักหน้าน้ำเสียงสั่น สัญญาฉันจะไม่ปล่อยพวกเธอไปไหน แต่ทันใดนั้นเสียงก้องแปลกๆดังขึ้นจากซอยด้านหลัง เหมือนใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ เด็กหญิงสะดุ้งมือเล็กๆเกาะแขนเขาแน่นขึ้น หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก สิ่งที่พวกเขาเจอในซอยนั้นทำให้ชายหนุ่มถึงกับช็อก ร่างคนหนึ่งปรากฏในเงามืด สายตาเย็นชาจ้องมาที่พวกเขา เด็กหญิงก้มหน้ากอดแฝดแน่นที่สุด ฝนยังคงโปรยปรายแต่รอบตัวกลับเงียบสนิท ชายหนุ่มรู้ทันทีสิ่งที่เด็กหญิงพูดมันไม่ใช่แค่คำขอความช่วยเหลือ เสียงหัวใจเขาเต้นแรง น้ำตาไหลราวน้ำตก เขาไม่รู้ว่าความจริงที่กำลังปรากฏจะทำให้เขา ชายในชุดสูทมองร่างนั้นไม่กระพริบตา ใบหน้าของคนแปลกหน้าเต็มไปด้วยเงามืด เด็กหญิงมิ้นกอดแฝดแน่นที่สุด ร่างเล็กๆของเธอสั่นราวกับจะหายไปในสายฝน อย่าทำอะไรพวกเรานะครับ เสียงเด็กหญิงสั่นน้ำตาไหลลงแก้ม ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ ฝนตกหนักจนผมและเสื้อเปียกชุ่ม แต่ร่างนั้นยังยืนสงบเหมือนไม่ได้รับผลกระทบจากโลกภายนอก ชายในชุดสูทยืนขึ้นปกป้องเด็กทั้งสาม ฉันจะไม่ปล่อยพวกเธอไปไหน เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดขาดและความหวาดกลัว เด็กหญิงมิ้นมองเขา สายตาเธอเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว ทันใดนั้นเด็กหญิงมิ้นพูดออกมาอีกครั้ง คุณคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจจริงๆนะ เสียงของเธอสั่นน้ำตาไหลลงบนแก้มเด็กทารก ชายในชุดสูทรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด เขาไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดหรือสงสารใครขนาดนี้มาก่อน ร่างของชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัส เด็กหญิงมิ้นถอยร่นแต่ยังอุ้มแฝดแน่น คุณอย่าเข้ามาใกล้เรา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฝนยังคงโปรยปราย เสียงฟ้าร้องเบาๆคล้ายจะสั่นสะเทือนหัวใจ ชายในชุดสูทตัดสินใจก้าวออกมา หยุดนะ พวกเขาเป็นเด็ก ร่างชายแปลกหน้าหยุดชะงัก เงยหน้าขึ้นในความมืด สายตาเย็นเยือกมองเขาอย่างไม่กระพริบตา เด็กหญิงมิ้นหอบหายใจ ช่วยเราด้วยอย่าทิ้ง เสียงเธอสั่นราวกับลมหนาว ชายในชุดสูทก้าวไปข้างหน้า เอื้อมมือไปกอดเด็กหญิงและแฝด หัวใจเขาเหมือนจะระเบิด น้ำตาไหลอาบแก้มเขาโดยไม่รู้ตัว ร่างชายแปลกหน้าก้าวถอย เสียงฝีเท้าดังก้อง แต่สิ่งที่เด็กหญิงพูดต่อไปทำให้ชายหนุ่มถึงกับสั่น คุณเป็นคนเดียวที่แม่บอกว่าจะช่วยเราได้อย่าปล่อย น้ำเสียงเด็กหญิงเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความหวังและความเศร้า ชายในชุดสูทรุดตัวลง ฝนปกคลุมร่างเขาและเด็กทั้งสาม เขากอดพวกเขาแน่นที่สุด หัวใจเหมือนถูกไฟเผา เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน และในความเงียบของสายฝน เสียงเล็กๆของเด็กหญิงมิ้นดังขึ้นอีกครั้ง คุณจะอยู่กับพวกเราจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหม น้ำเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน ชายในชุดสูทพยักหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เขาสัญญากับเด็กทั้งสามทั้งหัวใจและจิตวิญญาณ ฝนยังคงโปรยปราย แต่ในอ้อมแขนเขาความอบอุ่นและความปลอดภัยเริ่มก่อตัว เด็กหญิงมิ้นหลับตา แฝดสองคนหยุดร้องไห้ชั่วขณะ โลกภายนอกเหมือนเลือนหายไป เหลือเพียงสายฝนและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง ฝนยังคงตกพรำ เสียงน้ำกระทบพื้นทำให้ทุกอย่างราวกับช้าลง เด็กหญิงมิ้นกอดแฝดสองแน่นที่สุด ชายในชุดสูทยังคงกอดพวกเขาไว้ หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าที่ดังจากซอยดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หนักแน่นและชัดเจน เด็กหญิงสะดุ้งตัวสั่น เขามาแล้ว น้ำเสียงเธอสั่นพร่า ชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากเงามืด หน้าตาเต็มไปด้วยความโหดร้าย สายตาของเขาจับจ้องเด็กหญิงและแฝดอย่างเย็นชา หัวใจชายในชุดสูทเหมือนถูกบีบแน่น เขาไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อปกป้องพวกเด็ก เด็กหญิงมิ้นกระซิบกับเขา ช่วยพวกเราด้วย คุณต้องช่วย เสียงเล็กๆแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความหวังและความสิ้นหวัง ชายในชุดสูทก้าวออกมาขวางระหว่างเด็กและชายแปลกหน้า ฝนชะล้างเสื้อเขาเปียกชุ่ม แต่ความกลัวและความโกรธทำให้เขาแข็งแรงขึ้น ถอยไป พวกเขาเป็นเด็ก เสียงเขาเข้มแข็งจนตัวเองยังตกใจ ชายแปลกหน้าหยุดชะงัก แต่แล้วสิ่งที่เด็กหญิงมิ้นพูดออกมาทำให้เขาสะดุ้งจนตัวแข็ง คุณแม่บอกว่าถ้าไม่มีคุณเราอาจจะหายไป น้ำเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ชายในชุดสูทรู้ทันทีชีวิตของเด็กทั้งสามอยู่ในมือเขา สายฝนหนักขึ้น เด็กหญิงและแฝดสั่นอย่างแรง ชายในชุดสูทย่อตัวลง กอดพวกเขาแน่นที่สุด น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาสัญญากับตัวเองจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายพวกเขา แต่แล้วชายแปลกหน้าพลิกตัว และพูดเสียงเย็นเยือก เธอคิดว่าแค่การร้องไห้จะช่วยอะไรได้หรือไง เด็กหญิงสะดุ้ง แฝดทั้งสองร้องไห้ลั่น หัวใจชายในชุดสูทเหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก ฝนกระหน่ำลงร่างพวกเขาแต่ความเย็นในสายตาของชายแปลกหน้าทำให้ร่างเขาสั่น ไม่ ฉันจะไม่ให้พวกเธอไป เสียงเขาสั่นด้วยความโกรธและความสิ้นหวัง เด็กหญิงมองเขาดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความหวัง คุณสัญญา ใช่ไหม น้ำเสียงเธอสั่นราวกับหัวใจแตกสลาย ชายในชุดสูทยืนหยัด แม้ฝนตกแรงเสียงฟ้าร้องดังก้อง เขากอดเด็กหญิงและแฝดแน่นที่สุด หัวใจเขาเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆสัญญาฉันจะไม่ปล่อยพวกเธอไปไหน น้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความรัก ชายแปลกหน้าหยุดนิ่ง สายฝนและฟ้าร้องเหมือนหยุดชั่วขณะ เด็กหญิงมิ้นมองเขา คุณจะอยู่กับเราจนกว่าจะปลอดภัยใช่ไหม เสียงเธอเต็มไปด้วยความหวังและความสิ้นหวังพร้อมกัน ชายในชุดสูทยิ้มบางๆน้ำตาไหล ฉันสัญญา ในสายฝนความอบอุ่นเล็กๆเริ่มเกิดขึ้น เด็กหญิงมิ้นกอดแฝดแน่น และครั้งแรกพวกเขาหยุดร้องไห้ แต่ใครจะรู้เงามืดที่ชายแปลกหน้าพาเข้ามา ยังคงยืนอยู่รอคอยและทุกอย่างยังไม่จบ ฝนเริ่มซาลง เสียงน้ำหยดจากใบไม้ดังเบาๆเด็กหญิงมิ้นกอดแฝดสองไว้แน่นที่สุด ชายในชุดสูทยังคงกอดพวกเขา หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความโล่งใจ ชายแปลกหน้าที่เคยก้าวเข้ามายืนอยู่ในเงามืด ชะงักและช้าๆหันกลับ เหมือนรู้ว่าสิ่งที่เขาพยายามจะทำไม่มีผลอีกต่อไป เขาเงียบและค่อยๆเลือนหายไปในความมืดของซอย เด็กหญิงมิ้นเบิกตากว้าง น้ำตายังคงไหลแต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจ คุณเราปลอดภัยแล้วใช่ไหม เสียงเธอสั่นแต่นุ่มนวล ชายในชุดสูทพยักหน้า ใช่เราปลอดภัยแล้ว น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่มั่นคง ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านเมฆ ใบไม้เปียกชุ่มสะท้อนแสงราวกับโลกใหม่กำลังเริ่มขึ้น เด็กหญิงมิ้นลูบหัวแฝดสอง พวกเราจะไม่หายไปอีก รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าเธอ เด็กทารกสองคนหยุดร้องไห้ และกอดแม่เล็กๆของพวกเขาแน่น ชายในชุดสูทยืนมองพวกเขา น้ำตายังไม่หยุดไหล แต่ในใจเต็มไปด้วยความสงบ หัวใจเขารู้แล้วว่าบางครั้ง เพียงแค่การอยู่ข้างใครสักคน ก็เพียงพอที่จะทำให้โลกนี้ปลอดภัย เสียงนกร้องดังขึ้นเบาๆ เด็กหญิงมิ้นยิ้มให้ชายในชุดสูท ขอบคุณจริงๆ เขาพยักหน้า และในที่สุดเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและน้ำตา ก็จบลงด้วยความหวังและความอบอุ่นที่ไม่เคยจาง